A very good afternoon, ladies and gentlemen, and all distinguished guests right here and the member of the press as well. It's my great honor to welcome His Excellency, Mister Park Dong.
Through bold, aesthetic and dynamic performance.
รถที่อยู่ด้านขวามือผมนี้นี่คือ Kona Electric N-Line ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ HYUNDAI นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สาม รุ่นใน N Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็น IONIQ ไฟว์ N Line นะครับ Creta N Line รวมไปถึง Kona N Line นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรบ้างครับไป อ่ะแล้วคันคันแรกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน นี่ก็คือ IONIQ ไฟว์ N Line นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง N Line นะครับ ซึ่งเราเคยพาไปรีวิวกันมาแล้วที่ IONIQ Lab นะครับ ก็จะมีชุดแต่งว่าจะเป็นล้อนี่ล้อเฉพาะ N นะครับ แล้วก็ตัวกันชนเนี่ยกันชนเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ไม่เหมือนกับรุ่น IONIQ นะ ซึ่งตัวคันนี้ต้องบอกว่าเอา HYUNDAI IONIQ ไฟว์ รุ่น Exclusive มาทำนะครับ ด้านข้างนี่สังเกตว่าจะมีโลโก้ N Line ตรงนี้นะครับ แสดงว่าคันนี้เป็นตัว N Line ชุดแต่ง N Line นะครับ สเกิร์ตข้างนี่คนละแบบนะ ถ้าเป็นตัว IONIQ ไฟว์ เนี่ยจะเป็นตัวขีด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  ตัวนี้จะเป็นแบบสี two-tone นะครับ มาที่ด้านหลัง ด้านหลังนี่ชัดสุดนะครับ กันชนเนี่ยดูสปอร์ตถอดแบบมาจากตัว ไฟว์ เอ็น นะครับ ด้วยช่องดักลมนี่แนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดแถบตรงกันชนท้ายสีแดงแบบนี้ ด้านล่างมาพร้อมชุด diffuser ขนาดใหญ่สีดำนะครับ ก็สีดำเงานะครับ นอกนั้นภายในห้องโดยสารนะครับ อ่าส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ ก็มีการตกแต่งในหลาย ๆ จุดให้เป็นสีดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นตัวหนัง Nappa นะครับ แล้วก็มีโลโก้ N ตรงนี้นะครับ ตรงเบาะพวงมาลัยมีการเปลี่ยนเหมือนกัน มีปุ่มสีแดงอยู่ตรงพวงมาลัยตรงแป้นกดตรงนี้นะครับนี่ มีปุ่มสีแดง ตรงนี้เป็นปุ่มเลือก Drive Mode นะครับ นอกนั้นคอนโซลก็มีการย้ายตัว Wireless Charge มาไว้ตรงกลาง แต่ว่าตัวคอนโซลเนี่ยยังเลื่อนได้เหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็คือความแตกต่างจากรุ่น IONIQ ไฟว์ นะครับ สำหรับ IONIQ ไฟว์ N Line นะครับ มาพร้อมราคา หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ซึ่งถูกกว่า IONIQ ไฟว์ เอ็น อยู่พอสมควรเลย เพราะ IONIQ ไฟว์ เอ็น เนี่ย ราคา สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตัว IONIQ ไฟว์ N Line เนี่ยมาพร้อมพละกำลัง สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เจ็ดจุดสี่ วินาที top speed หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มาพร้อมแบตเตอรี่ แปดสิบสี่ กิโลวัตต์อาวซึ่งใหญ่กว่าในรุ่น Exclusive นะครับ ซึ่งเดิมเคย เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จ ดี ซี ได้ถึง สามร้อยห้าสิบ และรองรับ เอ ซี ได้ สิบจุดห้า กิโลวัตต์อาวชาร์จ ดี ซี เนี่ย สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ สิบแปด นาทีเลยนะครับ แล้วก็มี วี ทู แอล สามจุดหก วัตต์ครับผม โอเคสำหรับ HYUNDAI Creta นะครับ ต้องบอกว่านอกจากเป็นตระกูล N-Line ซึ่งมีชุดแต่งใหม่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์คันนี้เหมือนตัว Creta Electric เลยนะครับ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบทรงยาวแบบนี้ไฟ แอล อี ดี ยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวไฟ แอล อี ดี เป็นช่องๆ เป็น parametric แบบนี้นะครับ ตัวไฟส่องสว่างเป็นไฟแบบคู่แบบนี้อยู่ในกรอบนี้นะครับ กระจังหน้าตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีดำด้านพร้อมสัญลักษณ์ N-Line นะครับ ตัวกันชนหน้าบึกบึนมากๆ ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าน่าจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องจมูกขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีตัวช่องดักอากาศตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้าง ล้ออัลลอยนี่เป็นก็เป็นล้อ two-tone เฉพาะ N เหมือนกันนะครับ เป็นล้อลาย N ซึ่งเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางของ Goodyear เนาะ และที่ขาดไม่ได้เลยด้านข้าง ต้องมีแบตตัวนี้เป็น N Line นะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำเงาด้านบนด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวเสาตัวเสา A ลากมาจนถึงเสา C เนี่ยเป็นสีดำ Glossy Black นะครับ รวมไปถึงตัว Glass roof ด้านบนนะครับ ก็เป็นสีดำกลมกลืนกันไปทั้งหมดเลย รวมไปถึงตัว roof rail ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเทาเข้มๆนะ ก็ไม่ถึงดำแต่ว่ามันก็ดูกลมกลืนดี มือเปิดยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นแบบซ่อนเข้าไป เช่นเดียวกับด้านหลัง แล้วก็ตัว พวกซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นพลาสติกด้าน นะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะมีการ เล่นระดับเป็นแบบสปอยเลอร์สองชั้นนะครับ ก็มีเรียบๆมาแล้วก็มีช่องดักลมตรงนี้อีกทีนะครับ โอเค แล้วก็กระจกมองหลังนี่มีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แนวยาวเพื่อให้รับกับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสีแดงไปแบบนี้เลย แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ โลโก้ Creta ตรงนี้นะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างมีชุด diffuser เป็นพลาสติกสีเทาเข้ม แล้วก็มีปลอกถ้อยเสียแบบคู่มาให้ด้วยนะครับ นี่คือดีไซน์ภายนอกของ HYUNDAI Creta N-Line เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับสำหรับภายในของ HYUNDAI Creta N-Line นะครับ แน่นอนว่าต้องสะท้อนความซิ่ง สะท้อนความสปอร์ตผ่านสีดำและสีแดงนะครับ คอนโซลหน้านี่ ตรงนี้เป็นช่องแอร์แล้วก็ลากยาวตัวแถบกลางช่องแอร์มาถึงตรงนี้เลย สี ดำ glossy black สลับกับตัวสีแดงออกด้านๆนะ เช่นเดียวกันกับตัวมาตรวัดนี่เป็นจอยาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วมาพร้อมวิทยุนะครับเราเรียกวิทยุเพราะอะไร เพราะว่ามันดูดีไซน์คลาสสิกมากๆ แต่ไม่ได้มีช่องใส่เทปอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงตรงนี้ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นสามก้านสีดำด้ายแดงพร้อมโลโก้ N ตัวนี้ตรงปลายก้านพวงมาลัย เช่นเดียวกับหัวเกียร์นะครับ เป็นหัวเกียร์ N แล้วก็มีตัว เดินเส้นพลาสติกสีแดง แล้วก็เป็นแนวด้ายสีแดง อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นสี glossy black ทั้งหมด ตัวเบาะนะครับ อ่า ตรงกลางเนี่ยจะมีลายธงหมากรุกด้วย แล้วก็มีโลโก้ N ปักไว้ตรงนี้ เดินด้ายแดงเบาะตัวสีดำนะครับ คอนโซลเท้าแขนเหมือนกันก็มีช่องเก็บของลึกประมาณนี้นะ คันนี้มาพร้อมลำโพง Bose นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน โอเคครับ ด้านหลังห้องโดยสารก็ยังคงความสปอร์ตไว้ที่ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะสีเทา แล้วก็มีตัวนี่เหมือนกันตัวธงหมากรุกนะครับ แล้วก็ตัวหัวหมอนแล้วก็ตัวเบาะเป็นสีดำด้ายแดง ด้านหลังมี ยู เอส บี ซี ให้แล้วก็มีช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ หลังคา panoramic sunroof นี่สามารถเปิดได้นะครับ เป็นตัวบานใหญ่ยาวมาถึงนี่เลย นี่ที่จับตรงนี้นะครับสองอัน โอเค และนี่ก็คือดีไซน์ภายนอกและภายในของ Creta N-Line สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับขุมพลังของเจ้า Creta N-Line นะครับ เสียดายที่ไม่ใช่ขุมพลังเทอร์โบนะครับ ยังคงเป็นขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ให้พลังพลังที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลา เจ็ดจุดสี่ วินาทีนะครับสำหรับเจ้า HYUNDAI Creta N-Line คันนี้ครับ และนี่ก็คือ HYUNDAI Kona Electric รุ่นล่าสุดเลยนะครับ ก็ดีไซน์มีความโค้งมนถ้าจำหน้าเดิมได้นะ คันนี้เปลี่ยนโฉมไปเลย ไฟ แอล อี ดี แนวยาวตัวนี้แล้วก็มีเส้น parametric อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวกันชนเนี่ยเป็นกันชนแบบเดียวกันมันกับ M-Line ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็คือจะมีคาดตัวนี้แล้วตัวนี้จะเป็นสีตัวถัง แล้วก็ตัวสเกิร์ตเนี่ย ตรงนี้ช่องดักลมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ parametric pixel สีเงินเงินพร้อมโลโก้ N-Line ตรงนี้นะครับ ส่วนไฟหน้านะครับจะอยู่บริเวณนี้เป็นโปรเจคเตอร์สองดวงนะครับ และนอกนั้นเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านข้างเนี่ยมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ เป็นแบบ two-tone แต่แบบจะค่อนข้างทึบนะไม่เหมือนกับ N-Line ตัวอื่นนะครับนี่ล้อมาพร้อมยาง สองสามห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับผม ด้านข้างขาดไม่ได้เหมือนกันโลโก้ N-Line ตัวนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยครึ่งด้านบนเนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ ตัดสลับกับสีตัวถังนะครับ มือเปิดแต่ก็แปลกนะมาเป็น Kona รุ่นใหม่ตัวนี้มือเปิดยังไม่เป็นแบบซ่อนนะครับ ยังเป็นแบบจับออกไป แต่ว่าเส้นสายด้านข้างเนี่ยถือว่าเฉียบเลยทีเดียวนะครับ มีการหักมุมของตัวลายเส้นนะครับ ตัวชายสเกิร์ตด้านล่าง เป็นดำด้านตัดสลับกับสีเทานะครับ สีเงินนะครับ ส่วนด้านหลังนี่สปอยเลอร์แยกสองชิ้น เฮ้ยอย่างเท่ตัวนี้เท่ อ่าเป็นตัว wing หลังเหมือนแยกสองชิ้นนะครับ แล้วก็รับกับตัวหลังคาสีดำแล้วตัว roof rail เนี่ยเป็นสีเทานะครับ ตัวด้านล่างไฟก็เป็นแบบสีแดง parametric ลากยาวซ้ายไปขวาเลยนะครับ รวมถึงอักษรโคหน้าตรงนี้ K O N A Electric อยู่ด้านขวานะครับ ตัวชายกันชนด้านล่าง นี่ ตัวเสริมแบบนี้เลยนะครับ มีแผ่นเหมือนรูป diffuser เป็นพลาสติกสีดำด้านรวมไปถึงไฟตรงนี้นะครับ เป็นแบบ parametric เหมือนกันเป็นสี่เหลี่ยมหก หกช่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันมีอะไรแตกต่างจากตัวอื่นบ้างนะครับ โอเคครับ คันนี้หน้าจอเนี่ยเหมือนกับตัว Creta เมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็เป็นหน้าจอดิจิตอลยาวไปเลย ตั้งแต่ตัวมาตรวัดรวมไปถึงตัวจอกลางแบบสัมผัสนะครับ แต่ว่าตัวเนี่ยตัวเครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นแบบ built-in อยู่ตรงนี้แล้ว หน้าจอก็สามารถกดใช้งานได้จากตรงนี้ทั้งหมดปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับคอนโซลกลางนี่มีช่อง wireless charge มี ยู เอส บี ซี สองตัวนะครับ มีตัว power outlet สิบสอง โวลต์ให้ตรงนี้ มีระบายเบาะระบายความร้อนทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ มี auto parking ให้ drive mode อยู่ตรงนี้ ที่วางแก้วนะครับ อยู่ตรงนี้ซึ่งกดแล้วก็จะมีตัวที่วางแก้วเด้งออกมา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ดู นี่กดแล้วเด้งมา ตึ้ง ส่วนพวงมาลัยนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์เหมือน IONIQ เลยก็คือ สี่ จุดตัวนี้เนาะพวงมาลัย multifunction แบบ สาม ก้านทรงสปอร์ต มีโลโก้ N ตรงนี้นะครับ เกียร์จะเป็นก้านเกียร์อยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นเหมือน Paddle Shift เนี่ยจะเป็นตัว Regenerate นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวเป็นก้านแยกออกมาทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นวัสดุนี้วัสดุซิ่งนะ เป็นตรงกลางเป็นหนัง Nappa มีขีดสีแดงตรงนี้ แล้วก็โลโก้ N สีดำสลับเทานะครับ โอเค หลังคาเป็น panoramic sunroof บานเล็กนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้อ่าตอนนี้ไม่มีไฟเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน โอเค ด้านหลังของ HYUNDAI Kona Electric N-Line นะครับ ต้องบอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้เจอตัวจริงเป็นๆของเจ้ารุ่นนี้นะครับ โอเค ด้านหลังก็เบาะก็เป็นวัสดุเดียวกับด้านหน้านะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นด้านๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขน แต่ว่าช่องแอร์ตรงนี้มีการเสริม คลิปตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟนี่สองร้อยห้าสิบโวลต์เลยปลั๊กไฟบ้าน รวมไปถึงตัว ยู เอส บี ซี สอง จุด ที่เก็บของด้านหลังเป็นแบบตาข่ายนะครับ มีไฟด้านบนเป็นแบบ แอล อี ดี รุ่นนี้นำมาจัดโชว์เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังกันว่ามาพร้อมขุมพลังอะไรครับผม Kona N-Line นะครับ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังถึง สองร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่เป็นขนาด หกสิบหก กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับผม ซึ่งสนนราคานี้ยังไม่ได้เปิดราคาขายอย่างในเมืองไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ถ้ามีโอกาสได้นำมาขายเมื่อไหร่ ทาง Car Today จะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ นอกจากรถในตระกูล N-Line แล้วนะครับ ก็มีคันนี้เลย IONIQ หก มาโชว์กันและที่พลาดไม่ได้ก็คือ IONIQ ห้า นะครับ และตัวนี้ที่ผมบอกให้ฟังว่าอันนี้คือตัวแรงเลย นี่ก็คือ IONIQ ไฟว์ เอ็น นะครับ ซึ่งราคา สาม ล้านกว่านะ ถ้าใครแบบตังค์ไม่พอนะ ก็ไป IONIQ ไฟว์ N Line ตัวนู้นได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น HYUNDAI Creta นะครับ ก็จะมี Creta อยู่ และเดี๋ยวคันสุดท้าย ซึ่งเราจะพาไปชมกันนั่นก็คือ HYUNDAI Staria นะครับ รุ่น Elite Plus เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรพิเศษบ้าง ท้ายในบูธนะครับก็คือ HYUNDAI Staria Elite Plus นะครับ ซึ่งคันนี้ยังคงมาพร้อมขุมพลัง สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาก็คือ HYUNDAI Smart Sense นะครับ คันนี้มาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเวลาถอยออกจากช่องจอดนะครับ เรียกว่าเพิ่มฟังก์ชันด้านความปลอดภัยเข้ามาให้กับรุ่น Elite นะครับ สำหรับในงานนี้นะครับ HYUNDAI มอบข้อเสนอพิเศษสุดนะครับสำหรับ HYUNDAI Spark Offer ให้คุณเป็นเจ้าของยนตกรรมแห่งอนาคตได้ง่ายขึ้นในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ในบูธ HYUNDAI เนี่ยรับส่วนลดสูงสุด สามแสนสามหมื่น บาท หรือเรื่องดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสุด แปดสิบสี่ เดือนสำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในวันที่ หนึ่ง ถึง หก เมษายนนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์ HYUNDAI ทุกรุ่นนะครับที่เราพาชมกันไปนะครับ สามารถมาชมคันจริงได้ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาไปถึงวันที่ หก เมษายนนะครับ ก็อย่าลืมมาดูคันจริงกัน อย่าลืมมาลงทะเบียนไปทดลองขับกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก HYUNDAI ไว้ด้วยครับผม